มันเป็นรถที่อยู่ในบ้านทุกคนไปหมดแล้วนะครับฟูกที่เป็นฟูกเป่าลมอ่ะที่เราเห็นในทีวีไดเรกอะไรพวกนี้เยอะแยะเปรียบเสมือนราชาเลยนะครับกลายเป็น flatbed หัวหมอนมิกกี้เมาส์นะครับสวัสดีครับผมพบกับเต็นท์รถคุณหญิงอีกแล้วนะครับห่างหายไปนานกับรถ ตู้เรียกว่ารถตู้แล้วกันนะครับผมก็วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า Toyota Vellfire นั่นเองนะครับผมเป็นยาสามัญประจำบ้านไปแล้วนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ผมไปแบบไปหาลูกค้าหลาย ๆ หมู่บ้านนะครับผมแทบจะเป็นรถที่จอดอยู่ในบ้านทุกๆบ้านเลยตอนนี้นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวก็จะเป็น Toyota Vellfire ปี 2013 นะครับก่อนเปลี่ยนโฉมนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะครับผมเรามาดูกันว่าเฮ้ยตัวนี้มันน่าใช้หรือเปล่าราคาเท่าไหร่มาชมกันเลยดีกว่า มาข้างหน้าก่อนเลยนะครับผมข้างหน้าของเรานะครับโดยที่ว่ามันเป็น Vellfire นะครับ Toyota Vellfire คนจะได้ยินว่ามันมีทั้ง Toyota Vellfire กับ Alphard เนี่ยความแตกต่างมันอยู่ตรงไหนนะครับมันก็จะอยู่ที่นี่เลยนะครับกระจังหน้าแล้วก็ไฟหน้าของเขานะครับผมเพราะว่าไฟหน้าของ Toyota Vellfire นะครับผมเขาจะเน้นที่เป็น2ขีดอย่างนี้นะครับถ้าเป็น Alphard เนี่ยจะเป็นก้อนเดียวเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างของทาง Vellfire กับ Alphard นั่นเองนะครับส่วนเครื่องยนต์อะไรพวกนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับผมไฟหน้านะครับผมก็จะเป็นไฟแบบซีนอนนะครับผมมีนี่เลยวงแหวนลูกแก้วอยู่ตรงกลางนะครับผมแล้วจะมีสปอตไลท์ข้างล่างมาให้ด้วยนะครับชุดแต่งกันชนหน้านะครับผมก็ทำมาดูสปอร์ตมากกว่าที่จะเป็นรถตู้นะครับผมเพราะว่าเรามองไปเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้วเนี่ยเราจะมองว่ามันเป็นรถตู้สี่เหลี่ยมธรรมดาไม่มีอะไรแต่ Alphard Vellfire เนี่ยทำไมมันอยู่ในใจคนไทยหลายๆคนทำไมคนซื้อเยอะก็เพราะว่ารูปทรงเขานะครับโฉมเขาทำออกแบบมาไม่ให้เหมือนรถตู้สมัยก่อนทำให้มันดูมีอะไรมากขึ้นมันดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับทำให้หลายๆคนชอบนั่นเองนะครับมาดูจากข้างหน้าแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูข้างๆกันต่อข้างๆแม็กคันนี้นะครับผมก็จะให้มา standard แบบ18 นิ้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นแม็กที่ค่อนข้างสวยเลยนะครับผมไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปและใช้ยางที่เป็นแบบแก้มที่เป็นแก้มหนาหน่อยนะครับก็จะทำให้รถคันนี้เนี่ยนุ่มสบายมากขึ้นนั่นเองนะครับมาดู ข้างๆของเรากันต่อข้างๆรถคันนี้นะครับไม่ได้แต่ง รถข้างๆนี้นะครับไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยเพียวๆง่ายๆมี keyless มาให้ด้วยนะครับออปชั่นคันนี้และประตูแน่นอนนะครับขึ้นมาเป็น Toyota Vellfire แล้วก็จะเป็นประตูสไลด์นะครับแล้วไม่ได้สไลด์แค่ฝั่งเดียวสไลด์2ฝั่งเลยนั่นเองนะครับผมนี่สไลด์แบบไฟฟ้าเนาะ มาดูข้างหลังกันต่อนะครับ ข้างหลังนะครับผมก็จะเหมือนคล้ายๆรถตู้สามัญธรรมดาทั่วไปนะครับแต่ว่าดีไซน์ที่เขาเล่นอย่างที่ผมบอกแหละเขาทำดีไซน์มาให้มันดูพรีเมียมมากขึ้นนะครับอย่างข้างหลังเนี่ยถ้าเป็น Vellfire อันนี้ก็จะเป็นข้อแตกต่างระหว่าง Vellfire กับ Alphard นะครับถ้าเป็น Vellfire เนี่ยไฟท้ายก็จะเป็นแบบ2ขีดเหมือนกันถ้าเป็น Alphard ก็จะเป็นแบบอันเดียวเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเอาไว้ดูความแตกต่างระหว่างAlphard กับ Vellfire และแน่นอนนะครับผมนี่โลโก้เขียนชัดแจ๋วเลยว่าเป็น Vellfire นั่นเองนะครับผมฝาท้ายนะครับเราเห็นใหญ่ขนาดนี้นะครับผมจะเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าแต่เอ๊ะหลายๆคนซื้อคันนี้หรือยังไม่เคยใช้จะตกใจว่าทำไมฝาท้ายไฟฟ้าเปิดข้างหลังเนี่ยเขาต้องใช้เป็นแบบมืออัตโนมือ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผมว่าทำไม Fortuner ก็เป็น Toyota คือผมก็ไม่เข้าใจว่าถ้าเราเปิดจากท้ายเนี่ยมันจะเป็นแบบอัตโนมือ แต่ถ้าเกิดเราปิดนะครับผมมันจะเป็นอัตโนมัติ แต่ถ้าเกิดเราใช้รีโมทนะครับผมรีโมทกุญแจรถหรือเปิดจากข้างในเนี่ยจะเป็นเปิดไฟฟ้านะ ใช่ เนี่ยแหละที่แท็กก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนะครับผมว่าทำไมกดตรงนี้มันไม่ไฟฟ้าให้ แต่เปิดจากกุญแจกับข้างในรันเป็นไฟฟ้าอันนี้ก็งงอยู่เหมือนกันนะครับผมก็อยากรู้ใครรู้คอมเมนต์ให้หน่อย อันนี้ไม่เคยรู้เลยมาก่อนนะครับเพราะว่าผมเห็นตั้งแต่ ตัว Fortuner ตัวใหม่ก็เป็นนะครับผมก็เลยงงๆอยู่ว่าทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะนอกเรื่องไปนะครับฝาท้ายข้างหลังเราที่จะเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับ ข้างหลังก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ถอยมาให้อีกต่างหาก และรถคันนี้นะครับติดกล้องถอยมาเพิ่มให้ด้วยนะครับ ถ้า standard เนี่ยจะไม่มีนั่นเองสำหรับรถ Vellfire คันนี้นะครับขึ้นชื่อว่าเป็นรถตู้นะครับก็จะเป็นรถแบบ 3 ตอนอยู่แล้วนะครับ และซึ่งตอนสุดท้ายเนี่ยเราก็สามารถพับเบาะได้อีกต่างหากนะครับแล้วก็กลายเป็นสนามเด็กเล่นย่อมๆได้เลยเดี๋ยวผมสาธิตในการพับให้ดู เพราะว่าคนมองว่าเอ้ยซื้อไปกลัวพับยาก แต่สำหรับ Vellfire คันนี้ผมบอกเลยว่าพับง่ายมากนะครับ step แรกนะครับผมเวลาเราสไลด์เนี่ย เราดูที่ลูกศรมันจะมีลูกศรให้เห็นนะครับผมซึ่งลูกศรเนี่ยมันก็จะชี้ไปว่าให้ไปอยู่ที่เดียวกันกับตรงนี้นะครับผมเนี่ยลูกศรมันจะชี้ 2 อันพร้อมกันเลย เสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะมีตัวดึงอีกอันนึงนะครับ อยู่ขวามือนี้ดึงมันลงไปนะ แรงแต่ว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วไม่ต้องตกใจนะครับ แล้วก็งัดมันขึ้นมาเลย แค่นี้เสร็จแล้ว แล้วก็เสียบ ปั๊บ เสร็จเลยแค่นี้นะครับผมง่ายมาก
โอเค ถ้ามันไม่ตรงนะครับผมไม่ตรงในตัวลูกศรเนี่ยเขาก็จะไม่สามารถยกขึ้นมาได้นั่นเองนะครับผม
นี่อย่างที่ผมบอก คือยกไปปุ๊บเนี่ยเราสามารถวางฟูกที่เป็นฟูกเป่าลมอ่ะที่เราเห็นในทีวีไดเรกอะไรพวกนี้เยอะแยะซื้อมาเลยวางไว้เลย นอนกันสบายเลยนะครับสำหรับเด็กก็วิ่งเล่นกันข้างหลังมันแน่นอน ก็ใครมีลูกที่อายุประมาณแบบ อยู่ป.1 ป.2 อะไรอย่างเงี้ยผมว่าเป็นรถที่ลูกๆจะชอบมากเลยนะครับสำหรับรถคันนี้ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้างหลังสามารถใส่ของได้เยอะเลยถ้าเกิดเราไปกันแค่4คนเนี่ยพับเบาะได้ ดีเลยนะครับสำหรับรถคันนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปชมเครื่องยนต์กันดีกว่า เปิดห้องเครื่องมานะครับผมก็จะเห็นเครื่องยนต์ของเจ้า Vellfire คันนี้นะครับซึ่งเครื่องยนต์ของ Vellfire คันนี้ก็จะเป็นเครื่องขนาด 2,400 ซีซีนะครับผมไม่มีเทอร์โบเป็น NA เนาะก็จะเป็นเครื่องเดียวกันที่ใส่กับ Toyota Camry นั่นเองนะครับผมซึ่ง Toyota Camry เรารู้กันอยู่แล้วว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างทนทานนะครับผมและ Toyota Vellfire กับ Alphard เนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วว่ามันเป็นรถนำเข้านะครับผมคุณไม่ต้องกลัวเรื่องซ่อมแซมว่าเอ้ยมันจะมีอะไรหรืออะไรยังไงไหมมันแชร์อะไรถ้าเป็นเครื่องยนต์เนี่ยแชร์อะไรกับทางToyota Camry กันเลยทีเดียวนะครับมันก็เลยทำให้รถคันนี้ไม่จุกจิกแน่นอนและขึ้นชื่อคำว่า Toyota นะครับผมคุณรู้อยู่แล้วว่าทนทานและซ่อมถูกแน่นอนนะครับสำหรับรถคันนี้อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันต้องบอกหน่อยเพราะว่าหลายคนถามว่าเอ้ยเราซื้อรถตู้เราใช้รถตู้เนี่ยอัตราการสิ้นเปลืองมันเป็นยังไงนะครับผมกลัวจะเยอะคันนี้ก็จะอยู่ประมาณ 9-10 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมซึ่ง ถ้าเกิดใน paper ในหลาย ๆ รุ่นที่ผมอธิบายไปมันดูเหมือนเยอะนะ แต่เราต้องมุมมองในอีกมุมมองหนึ่งว่ารถคันนี้นะครับผมก็จะเป็นรถแบบรถตู้ ซึ่งก็จะหนักขึ้นนะครับ อ๋อ อันนี้เข้ามาข้างในนะครับผมของ Toyota Vellfire คันนี้นะครับ อย่างแรกที่ผมอยากให้เห็นเลยนะครับผมก็คือความหรูของเขานะครับเพราะขึ้นชื่อ Toyota Vellfire Alphard แล้วนะครับผมเขาจะมาเน้นทาง Luxury มากขึ้นหน้าแดชบอร์ดที่จะไม่ดูแบบพลาสติกเลย หรือว่าจะให้ความรู้สึกพรีเมียมขึ้นมาเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลายไม้เอ่ยนะครับผมหรือคอนโซลกลางที่มีลูกเล่นอะไรเยอะแยะขึ้นนะครับ ไม่เหมือนรถที่เราเคยเห็นรถตู้ commuter ที่เราจะเคยเห็นกันนะครับผมตรงนี้ก็ทำให้เรารู้สึกว่าไม่ได้ขับรถตู้แบบรถตู้ธรรมดานะครับผมก็คือจะเป็นรถตู้ที่อัปเกรดเป็นเกรดที่เป็นแบบพรีเมียมมากขึ้นนั่นเองนะครับผมตัวจอ front ตรงนี้นะครับผมปกติแล้วนะครับ front ตรงข้างหน้านี้เนี่ยที่เราจะได้กันมาเนี่ยครับถ้าเป็นรถนำเข้านะครับผมจะโบมาเลยนะครับผมก็คืออันนี้จะติดกันเองนะครับข้างนอกก็คือ after market ตัว Toyota คันนี้นะครับสามารถ customize ได้ค่อนข้างเยอะเลยเราคือถ้าเกิดเป็นรถสมัยนั้นนะครับยังอาจจะไม่ใช่ Android ก็จะเป็นพวก front ที่รองรับบลูทูธนะครับผม DVD อะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเราซื้อไปตอนนี้เราจะไปอัปเกรดเป็น Android ก็สามารถทำได้เลยนะครับผมก็คือรองรับเลย ส่วนข้างล่างนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มพวกเกี่ยวกับเรื่องแอร์นะครับแอร์คันนี้นะครับผมก็จะเป็นแอร์แบบ Dual Climate Control นะครับสำหรับข้างหน้านะครับและเราสามารถปรับแอร์คนข้างหลังได้ด้วยนะครับผมเราแค่กดคำว่า rear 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 นี่เราก็สามารถปรับข้างหลังได้ด้วยอีกต่างหากเลยนะครับผมถือว่าครบครันสำหรับแอร์คันนี้นะครับลงมานะครับเกียร์ก็ธรรมดานะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับใช้งานกันปกติทั่วไป แล้วก็มาดูถึงการนั่ง position การนั่งข้างหน้านี้ดีกว่านะครับอันนี้อีกหนึ่งเรื่องที่ผมมองว่าเขาคำนึงถึงการเป็นพรีเมียมมากขึ้น เพราะว่าถ้าเราเคยเห็นรถตู้นะครับผมเราจะนึกถึงว่าข้างหน้าเนี่ยจะเป็น3ตอนนั่ง 3 คนดูอึดอัดดูไม่สบาย แต่สำหรับ Vellfire คันนี้นะครับเป็นที่นั่ง <laughs> เป็นที่นั่ง2เบาะเลยนะครับผมนั่งสบายแน่นอนและคนนั่งข้างเนี่ยอย่าน้อยใจคนข้างหลังไป เพราะข้างๆนะครับผมก็จะมีที่วางขามาให้ด้วยนะครับผมไม่น้อยหน้าคนนั่งข้างหลังแน่นอน และเบาะที่เขาใช้วัสดุนะครับถึงเป็นวัสดุผ้านะ แต่เป็นผ้าที่ค่อนข้างพรีเมียม แล้วก็จะเป็นแบบฟองน้ำที่ค่อนข้างนุ่มเลยนะครับผมนั่งแล้วนุ่มเลย แล้วเบาะผ้าอันเนี้ยบางคนชอบบางคนไม่ชอบนะครับผมก็แล้วแต่ไปนะครับแต่คุณสมบัติของเบาะผ้านะครับอย่างหนึ่งเลยที่ผมชอบนะครับของเขาก็คือไม่ดูดความร้อนนั่นเองนะครับถ้าเราจอดตากแดดแล้วขึ้นมานั่งเลยเนี่ย ตูดไม่ร้อนแน่นอนนะครับสำหรับรถคันนี้ และถ้าเกิดข้างหน้าไม่มีคนนั่งนะครับ แต่ข้างหลังเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันแคบข้างหน้าเถอะไปหน่อยนะครับ ข้างหน้าไม่มีคนนั่งเรากดจากตรงนี้ได้เลยนะครับผมนี่ กดไปได้เลยนะครับผม สำหรับคนนั่งข้างซ้ายหลังเนี่ยก็จะสบายกันเลยทีเดียวนะครับผมแต่ว่า <laughs> ไม่มีฝั่งนี้นะ ฝั่งคนขับไม่มีนะครับผมเดี๋ยวจะเป็นอันตรายต่อการขับขี่นั่นเองนะครับผมและไม่พอนะครับผมข้างหน้าแหงนขึ้นมาข้างบนนะครับก็จะมีหลังคาแก้วให้อีกหนึ่งตอนนะครับผมซึ่งตอนนี้มันก็จะเป็น มันไม่สามารถเปิดได้นะครับผมแต่ว่าจะเป็นการ เพเยอขึ้นรับลมได้นั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้ นะปิดลงมาก่อน และมองมาข้างบนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเปิดประตูนะครับผมไม่ว่าจะเป็นข้างซ้ายข้างขวาที่เป็นออโต้และข้างหลังที่ผมบอกเนี่ยกดปุ๊บนะครับ ประตูฝาท้ายมันจะเปิดหลังแบบออโต้เลย ซึ่งอย่างที่ผมบอกผมไม่เข้าใจว่าทำไมกดจากข้างนอกมันไม่ให้ แต่มันจะ กดจากข้างในเนี่ยให้ ก็ตลกดี ปิดได้เหมือนกันนี่เปิดปิดได้เลยนะครับ สบายแน่นอนนะครับสำหรับรถคันนี้ โอเค ข้างหน้านะครับผมมาพูดถึงเรื่อง position ในการขับอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมเพราะว่าโดยที่เป็นรถตู้แล้วคนก็จะกังวลว่าเอ้ยมันจะขับยากไหมรถมันยาวมันใหญ่อย่างเงี้ย position ในการนั่งของรถ Toyota Vellfire คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าไม่ได้แตกต่างกับเราขับรถที่เป็นรถขนาด SUV ที่มันสูงขึ้นมานิดนึงเลย เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับผมข้างหน้าเราเนี่ยครับกระจกนะครับผมค่อนข้างใหญ่นะครับผมข้างหน้าเนี่ยสั้นนะครับผมขับง่ายแน่นอน position ของกระจกมองข้างข้างซ้ายทั้งข้างขวาเนี่ยใหญ่นะครับผมเห็นได้ชัดถึงท้ายรถเลยนะครับถึงเป็นรถยาวเนี่ยเรามองเห็นเราเห็นเต็มๆเลยนะครับผมไม่ต้องห่วงในการขับขี่แน่นอนใครที่ไม่เคยขับรถตู้แล้วมาขับอันเนี้ยผมอยากให้มาลองเพราะว่ามันขับได้เลยนะครับผมไม่ต้อง adapt อะไรเยอะแยะเลยนะครับฟังก์ชันนะครับโดยที่ความว่ามันเป็น Toyota นะครับผมใช้งานง่ายอยู่แล้วนะครับผมทั่วไปนะครับเพิ่มเติมขึ้นมาก็จะมีปุ่ม multi function มาให้และ Cruise Control มาให้นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเต็มเลยสำหรับรถปี 2013 ทั้งนั้นนะครับผมโดยที่รถมันค่อนข้างมีราคาอยู่แล้วนะครับผมป้ายแดงเนี่ย3ล้านกว่ากันเลยทีเดียว จอ เรือนไมล์ข้างหน้าเนี่ยสวยนะผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับผมดีไซน์อะไรอย่างนี้ผมชอบดี แล้วก็ ใช้งานง่ายนะครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นรอบเครื่องฝั่งขวาก็จะเป็นความเร็วนะครับผมข้างบนนะครับผมก็จะเป็นความร้อนแล้วก็ น้ำมันของเรานั่นเองนะครับใช้งานง่าย ๆเลย และรถคันนี้นะครับผมได้ออปชันมาเพิ่มเติมอีกหนึ่งอย่างก็คือเป็น keyless push start แล้วนะครับข้างขวานี่ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้ามี memory package มาให้นะครับผมกระจกไฟฟ้าทุกอย่างไฟฟ้าหมดนะครับสำหรับรถ Vellfire คันนี้จัดเต็มจัดแน่นมาให้เลยนะครับผมโอเค ตรงกลางอันนี้จะมีอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมกระจกตรงนี้ก็จะเป็นกระจกตัดแสงมาให้ด้วย ถ้าเกิดเจอรถ Fortuner นะครับผมตอนกลางคืนนะครับกดไปเลยไม่แยงตาแน่นอนนะครับสำหรับตัวกระจกอันนี้นะก็ข้างหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มาข้างหลังนะครับผมแน่นอนนะครับผมอันนี้คือจุดชูโรงของ Toyota Vellfire เลยนะครับใครมานั่ง 2 เบาะนี้นี่จะเปรียบเสมือนราชาเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นรถที่นั่งสบายมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็น position ของเบาะแล้วเบาะเนี่ยไม่ได้เป็นเบาะที่ว่าแบบนั่งแล้วมันรู้สึกแคบๆห่อตัวเลยเบาะมันใหญ่มากนะครับคือผมขยับซ้ายขวายังได้เลยนะครับผมไม่เหมือนรถที่เป็นรถเก๋งพูดเลยรถเก๋งเนี่ยมันจะค่อนข้าง fix อยู่แต่รถคันนี้นั่งสบายเลยไม่พอนะครับผม เราใช้พื้นที่ความยาวของรถให้เป็นประโยชน์นะครับ มีที่รองขาอีกนะครับผม เอามันขึ้นมาเลยนะครับ ถ้าเราไปรถติดๆหรือไปต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้นะครับ ใครได้นั่ง position ตรงนี้นะผมบอกเลยสบายแล้วไม่อึดอัดแน่นอนไปถึงจุดหมายโดยที่เราไม่รู้สึกเหนื่อยในการนั่งรถอะครับผมถึงไปไกลๆก็เถอะ เพราะว่าเราสามารถเอนลงไปได้เลยนะครับ เอนนอนลงไปได้เลย แต่ตอนนี้พอดีผมพับเบาะอยู่มันติดเบาะข้างหลัง ซึ่งที่จริงแล้วรถคันนี้มันสามารถเอนเป็น flat bed ลงไปได้เลยนะครับ นั่งสบายแน่นอน และที่รองขาที่ผมเอาขึ้นมาตรงนี้ถ้าคุณคิดว่าเอ้ยมันยังสบายไม่พอนะครับไอ้ตรงนี้มันเอาลงมาได้อีก นี่โทษนะ นี่ยาวๆเลยผมใส่ตัวขายาวไปอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าสบายสบายมากนะครับสำหรับรถคันนี้คือถ้าเกิดไม่ติดตรงนี้เนี่ยผมเอนไปข้างหลังสุดนะ กลายเป็น flat bed หนึ่ง ที่นั่งเลยนะครับผมนอนลงไปได้เลย ค่อนข้างครบครันนะครับ แล้วก็เป็นไฟฟ้าหมดเลย เพราะว่ารถคันนี้ที่ได้มานะครับผมก็จะเป็นออปชั่นตัวท็อปนั่นเอง ถ้าตัวท็อปเนี่ยเขาก็จะให้เป็นเบาะไฟฟ้าแบบเลื่อนแบบไฟฟ้าเต็มตัวเลยนะครับผมแต่มันมีตรงหนึ่งที่ไม่ใช่ไฟฟ้าก็คือตัวเลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็น manual อยู่นะครับผมก็จะประมาณนี้หัวหมอนมิกกี้เมาส์นะครับผมมิกกี้เมาส์มีดีตรงไหนนะครับไม่ได้มีดีแค่ชื่อไม่ใช่ ตรงหมอนตรงนี้นะครับมันสามารถพับเนี่ย หงายหูมันได้หรือว่าแคบหูมันได้ มีไว้ทำไม มีไว้สำหรับคนนอนแล้ว ชอบกลิ้ง คอไม่ตกหมอนนะครับ นี่กลิ้งไปมี support ตรงนี้นั่นเองนี่กลิ้งซ้ายกลิ้งขวาได้เลยนะครับผมแต่ใครนอนน้ำลายยืดไม่ได้ช่วยอะไรนะ มันก็ยืดอยู่อย่างนั้น แต่อันนี้ก็กลิ้งซ้ายกลิ้งขวาคือคอเนี่ยไม่มีการตกหมอนแน่นอนนะครับสำหรับไอตัวเบาะมิกกี้เมาส์ตรงนี้ชอบชอบชอบมาก และที่คุณเห็นมันดูรู้สึกใหม่นะครับผมไม่ใช่เพราะอะไร คือดีไซน์อันนี้นะครับผมมันจะเป็นดีไซน์ Vellfire ตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนั่นเอง ซึ่งจะทำให้ข้างหลังเนี่ยรู้สึกเหมือนตัวโฉมใหม่กันเลยทีเดียวนะครับจะไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนั่นเอง ถือว่าดีเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับข้างหลังนะครับดูทีวีได้นะครับ จอตรงนี้ดูได้เลยนะครับ ใครเสียบ DVD เล่นเพลงดูหนังอะอะไรจะดูอะไรก็แล้วแต่มันขึ้นจอใหญ่ตรงนี้เลยนะครับ สามารถดูสื่อบันเทิงได้ครบครันเลยนะครับ ซึ่งจอตัวนี้ถ้าเราคิดว่ามันเล็กนะครับผมไปอัปเกรดให้มันใหญ่ได้อีกเลย เพราะสมัยก่อนต้องบอกเลยว่าจอขนาดนี้ถือว่าไฮโซแล้วนะครับผมแต่สมัยใหม่เนี่ยมีอันใหญ่กว่านี้ไปอัปเกรดกันได้เลยนะครับผมสำหรับจอข้างหลังนะครับต่อมานะครับแอร์ข้างหลังนะครับก็สามารถปรับได้นะครับผมก็จะเป็นแบบ auto ก็ได้หรือว่าปรับอุณหภูมิได้เลย และไม่พอนะครับคันนี้มีเป็นแบบ ambient light ให้ด้วยนะครับไม่รู้กล้องจะเห็นไหมนี่ ตรงนี้มันจะมี light bar อยู่ตรงนี้นะครับผมซึ่ง ambient light ตัวนี้นะครับสามารถเปิดปิดได้ด้วยนะครับผมนี่ และก็จะมีตัวกรองอากาศนาโนมาให้อีกด้วยนะครับ หลังคาแก้วก็มีให้ด้วยนะครับ ซึ่งหลังคาแก้วเนี่ยก็จะอัปเกรดจากข้างหน้ามาหน่อย เพราะว่าหลังคาแก้วอันนี้นะครับสามารถเปิดได้เลยนะครับผมนี่จะเป็นเปิดแบบ auto นั่นเองนะครับนี่เปิดปิดได้เลย สำหรับรถคันนี้อ่ะนี่เปิดแล้วปิดก็ปิดได้ แต่ใครที่กลางคืนอยากหลับอยากอะไรไม่อยากเจอแสงไม่อยากเจออะไรอ่ะปิดปุ๊บ ป้าปิดเฉดตรงนี้ไปเลยนะครับผมก็จะมืดทึบไปเลยถือว่าดีนะครับผมครบเลยสำหรับรถคันนี้ นั่งสบายมากนะครับ ผมบอกเลยว่ารถ Vellfire เนี่ย มันไม่ใช่แค่รถตู้ มันเป็นรถที่อยู่ในบ้านทุกคนไปหมดแล้วนะครับผมไปบ้านไหนบ้านเพื่อนที่ผมรู้จักเนี่ยต้องมีรถคันนี้จอดอยู่ในบ้านสักคันหนึ่งจริงๆนะครับเป็นรถอเนกประสงค์มาก ไม่ใช่แค่จะ target เฉพาะรถที่เอาไปส่งลูกรับลูก มีลูกเล็กเด็กแดงนี่ไม่ใช่นะครับผมสำหรับผู้ใหญ่นะครับผมหรือว่าคนมีอายุเนี่ยเป็นรถที่ผมบอกเลยว่าเหมาะสมมากๆนะครับเพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยเวลาก้าวขึ้นก้าวอะไรอย่างเงี้ยประตูค่อนข้างใหญ่นั่งสบายนะครับและไม่พอนะครับสำหรับ Alphard Vellfire เนี่ยจะมีสามารถ after market ได้ก็คือสำหรับคนที่อายุเยอะนะครับผมก็จะมีตัวเบาะที่เป็นเบาะวีลแชร์นะครับผมยกเข้าเอาออกได้อย่างสบายเลยคือ อย่างที่ผมบอกคือมันค่อนข้างอเนกประสงค์ไม่ใช่ว่าเป็นรถครอบครัวที่เอาไว้สำหรับเด็กเล็กนะครับเอาไว้สำหรับผู้ใหญ่ก็ถือว่าดี คือซื้อคันเดียวเนี่ยคุ้มแน่นอนนะครับผมสำหรับรถคันนี้ ก็สำหรับรถคันนี้เดี๋ยวผมตัดจบให้เลยละกันนะครับจะเป็นรถ Toyota Vellfire นะครับผมปี 2013 นะครับไมล์วิ่งมา 170,000 โลนะครับผมคุณเห็นเลขตัวนี้ว่ามันเยอะแต่ผมบอกเลยว่ารถตู้เนี่ยมันขับกันเยอะกันอยู่แล้ว แล้วซึ่งเป็นรถที่เป็นเครื่อง Toyota ด้วยนะครับผมยืนยันเลยว่าเป็นรถที่ค่อนข้างทนทายากผมบอกเลยว่าทนทายากมาก ใช้ยังไงก็ไม่ค่อยเสียครับสำหรับ Toyota แล้วสำหรับรถคันนี้นะครับถึงวิ่ง170,000ผมต้องบอกต่อว่ามีประวัติศูนย์ทุก 10,000 โลนะครับผมคันนี้ประวัติศูนย์ครบหมดเลยนะครับผมไม่ต้องห่วงไม่วิ่งเยอะแล้วดูแลไง มีทุกอย่างครบพร้อมให้ดูเลยนะครับผมโอเค ถ้าใครชอบรถคันนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาผมได้เลยนะครับ โทรเข้ามาได้ add ไลน์ เต็นท์รถมาได้เลยนะครับ คุยกันได้เลยนะครับ
ราคาอยู่ที่ 1,390,000 บาทเท่านั้นครับ
และตอนนี้นะครับผมใครที่อยากขายรถนะครับผมมาขายเลยครับ ต้องการอีกเยอะเลยครับ ตอนนี้คือผมก็ไม่เข้าใจนะสงสัยมันเป็นช่วงเวลาที่คนซื้อรถกัน มาซื้อกันเยอะมากนะครับผมขายกันไม่ทันเลยรถนี่หาเข้ากันไม่ทันเลย ใครมีรถอยากจะขายนะครับผมพร้อมซื้อเลย บอกราคามาบอกปีมาบอกรุ่นมาส่งรูปมานะครับ ผมไปคุณ รู้ราคาได้นะครับ ผมไปถึงหน้าบ้านคุณได้ทันทีเลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าจะมีอะไรเด็ดกันเดี๋ยวรอชมกันนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ